หญิงผู้บริหารดึงม่านปิดเตรียมอาบน้ำแต่ไม่รู้เลยว่ามีขโมยเข้ามาในบ้านเมื่อเห็นรูปร่างอันงดงามของหญิงผู้บริหารขโมยก็เริ่มมีความคิดไม่ดีทันทีเมื่อพบว่าผู้หญิงไม่รู้ตัวขโมยก็เริ่มกล้าขึ้นหญิงผู้บริหารเปลี่ยนเป็นชุดคลุมอาบน้ำแล้วมายืนหน้ากระจกจู่ๆก็เห็นคนใส่ชุดดำในกระจกแต่เมื่อเธอหันกลับไปดูกลับพบว่าคนใส่ชุดดำหายไปแล้วหญิงผู้บริหารแกล้งทำเป็นมองไม่ชัดแต่ในใจเธอมีแผนอื่นแล้วดังนั้นเธอจึงเดินไปที่ห้องน้ำอย่างไม่สนใจแต่ตอนนั้นคนใส่ชุดดำก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งข้างหลังเธอแปลกที่ขโมยไม่ได้รีบทำร้ายเธอแต่กลับไปค้นห้องนอนแทนใครจะคิดว่าอีกวินาทีต่อมาผู้หญิงกลับมาที่ห้องนอนเธอไม่เพียงแต่เมินเฉยต่อการมีอยู่ของขโมยยังเปลี่ยนเสื้อผ้าต่อหน้าผู้ชายขโมยไม่เคยคิดฝันเลยเขากำลังจะตกหลุมพรางของผู้บริหารหญิงผู้หญิงเปลี่ยนเป็นชุดนอนแล้วเริ่มแกล้งหลับแต่โจรที่อยู่ข้างหลังไม่สามารถรอได้อีกต่อไปแต่เมื่อชายคนนั้นค่อยๆยื่นมือไปหาเธอผู้บริหารหญิงก็ลืมตาขึ้นทันทีโจรเห็นดังนั้นก็รีบปิดปากเธอทันทีและชักปืนออกมาขู่ไม่ให้เธอขยับตอนนั้นผู้บริหารหญิงก็แกล้งขอร้องโจรและบอกว่าเธอสามารถตอบสนองทุกความต้องการของเขาได้โจรที่ดีใจมากถอดหมวกออกเตรียมตัวใช้เวลาคืนที่ดีกับผู้บริหารหญิงโดยไม่รู้ว่าเขากำลังจะต้องจ่ายค่าตอบแทนขณะที่ชายคนนั้นคิดว่าเขากำลังจะสำเร็จผู้บริหารหญิงก็ฉวยโอกาสโจมตีเขาอย่างรุนแรงโจรล้มลงกับพื้นและร้องด้วยความเจ็บปวดพอถึงวันถัดมาผู้บริหารหญิงนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนแล้วยังรู้สึกกลัวดังนั้นเธอจึงให้ผู้ช่วยประกาศข้อมูลไปทั่วโลกทันทีรับสมัครบอดี้การ์ดที่เก่งที่สุด เก้าสิบเก้า คนคนที่สมัครผ่านต้องอยู่ข้างตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้แต่ตอนนอนก็ห้ามห่างไปไหนคิดว่าคนมาสัมภาษณ์จะยาวไปถึงอีกฝั่งของทะเลแต่รอครึ่งวันกลับมีแค่คนเดียวเข้ามาทำไมมีแค่คุณคนเดียวคนอื่นล่ะอ๋อคนอื่นถูกส่งเข้าโรงพยาบาลหมดแล้วผมเป็นคนเดียวที่มาสัมภาษณ์ ผู้บริหารหญิงคิดว่าผู้ชายกำลังพูดเกินจริงผู้ชายบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็ลองทดสอบได้ไม่ทันที่คำพูดจะจบฝ่ายการเงินก็รีบวิ่งมารายงานบอกว่ามีการเรียกร้องค่ารักษาพยาบาล สี่สิบ รายการจากโรงพยาบาลแม้จำนวนเงินจะไม่มากแต่เรื่องนี้ก็แปลกมากตอนนี้ผู้บริหารหญิงถึงได้ตระหนักว่าผู้ชายตรงหน้าไม่ธรรมดาทันทีที่ถามว่าเขาต้องการเงินเดือนเท่าไหร่แต่ผู้ชายกลับบอกว่าเขาไม่สนใจเงินให้เธอให้เท่าไหร่ก็ได้เมื่อได้ยินผู้ชายบอกว่าไม่สนใจเงินผู้บริหารหญิงก็รู้สึกกังวลขึ้นมาทันทีเธอยังคิดว่าผู้ชายคนนั้นจะทำอะไรไม่ดีต่อเธอผู้ชายคนนั้นได้รับคำสั่งจากพ่อของเธอให้มาปกป้องเธอที่แท้ผู้ชายคนนั้นคือแม่ทัพใหญ่แห่งราชวงศ์ต้าชาแต่กลับถูกคนชั่วร่วมมือกับกองกำลังต่างชาติใส่ร้ายแม้ว่าผู้ชายคนนั้นจะสามารถจัดการกับความวุ่นวายได้ด้วยตัวเองแต่ทหารที่ซื่อสัตย์ต่อเขากลับเสียชีวิตในกบฏครั้งนี้ก่อนที่ทหารจะสิ้นใจได้ฝากลูกสาวของเขาไว้กับผู้ชายคนนั้นดังนั้นผู้ชายคนนั้นจึงซ่อนตัวตนมาหาลูกสาวของทหารในขณะที่ปกป้องเธอยังสามารถหาผู้ก่อการร้ายที่เหลืออยู่ได้ทั้งหมดไม่เคยคิดว่าลูกสาวของทหารกลับเป็นประธานสาวสวยที่มีมูลค่าหลายล้านประธานเห็นผู้ชายคนนั้นมีท่าทางไม่เอาไหนจึงเตือนเขาทันทีให้อยู่ห่างจากเธอใครจะคิดว่าผู้ชายคนนั้นยังพยายามจะเข้ามากอดเอวเธอถ้าคุณเข้ามาอีกก้าวเดียวฉันจะแจ้งตำรวจแล้ว นี่คืออะไร เครื่องส่งสัญญาณระบุตำแหน่ง มีหลายคนที่คิดถึงคุณเก่า เห็นหนุ่มน้อยเก่งขนาดนี้ ท่านประธานก็เพิ่มเงินเดือนให้เขาเป็นห้าล้านทันที ตอนนั้นท่านประธานหญิงก็เพิ่มเงื่อนไขบางอย่าง ก็คือตอนกินข้าวและนอนหลับ ต้องอยู่ใต้เตียงของเธอ เพราะแบบนี้เธอถึงจะรู้สึกปลอดภัยพอ ไม่มีปัญหาผมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ในขณะนั้นเอง ผู้ช่วยบอกกับท่านประธาน สัญญาการเดิมพันที่เซ็นกับบริษัทของทายาทเศรษฐีเมื่อไม่กี่วันก่อน ล้มเหลวและเป็นหนี้หนึ่งหมื่นล้าน ฝ่ายนั้นพาบอดี้การ์ดแปดร้อยคนบุกเข้ามาแล้ว บอกว่าวันนี้จะพาท่านประธานหญิงกลับบ้านไปเข้าห้องหอ ไม่งั้นจะทำให้บริษัทของเธอล้มละลายทันที คุณเก่า เขามาหาคุณเพื่อเดิมพันอีกแล้ว มีเครื่องดักฟัง จริงๆแล้วอยู่ที่นี่ คุณเก่าไม่ต้องห่วง ห้องนี้น่าจะมีเครื่องดักฟังแค่อันเดียว ตอนนี้ ห้องนี้ปลอดภัยแล้ว ผม ที่แท้คุณจางเป็นคนติดตั้งเองเหรอ ทำไม นายเป็นโรคจิตชอบแอบดูเหรอ ฉันเป็นห่วงความปลอดภัยของเสี่ยวหยุน ฉันติดตั้งอะไรบางอย่างใกล้เธอแล้ว มันผิดตรงไหน อย่ามาขัดขวางเรื่องดีๆของฉัน เป็นโรคจิตชอบแอบดูก็เป็นโรคจิตชอบแอบดูสิ พูดอะไรสวยหรู เครื่องติดตาม นั่นก็เป็นนายที่ติดตั้งบนตัวคุณเก่าใช่ไหม ไอ้หนุ่ม ต่อไปเดินทางตอนกลางคืนระวังหน่อย อย่าเอาความสกปรกมาสาดใส่ฉัน เรื่องออเดอร์ของเสี่ยวหยุนชะลอไว้ก่อน การเดิมพันครั้งก่อนของเรายังไม่จบ คุณจาง ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมนายต้องยึดสัญญาไว้ตลอด แข่งความสามารถของบอดี้การ์ดกับฉัน นายคิดว่าสนุกเหรอ สนุกมากสนุกสุดๆ นายจะหาบอดี้การ์ดไม่ได้เมื่อไหร่ ฉันไม่ใช่บอดี้การ์ดส่วนตัวของนายเหรอ คุณเก่า เขานี่ชัดเจนว่าจะจัดการนาย ฉันเข้าใจ หวังว่าหลิวฟานคนใหม่นี้ จะสามารถผ่านรอบนี้ไปได้ สัญญา วันนี้เรามาเล่นเกมใหญ่กัน ถ้าบอดี้การ์ดคนใหม่ของนาย ชนะ ออเดอร์จะเพิ่มเป็นสองเท่า และฉันจะไม่มารบกวนคุณอีกต่อไป ถ้าแพ้ล่ะ ง่ายมาก คุณย้ายมาอยู่กับฉัน ต่อไปคุณไม่ต้องกังวลเรื่องออเดอร์ แค่คุณจังกล้าพอ ปีหน้าคุณเก่าจะลาพัก พูดดีฉันชอบฟัง ให้คุณ โรเล็กราคาหลายแสน ขอบคุณคุณจาง เหลียวฟาน คุณควรระวังหน่อย บอดี้การ์ดสี่คนของคุณจาง ล้วนเป็นยอดฝีมือจากจิงไห่ โอ้ แบบที่ต่อยวัวตายได้ในหมัดเดียว ว้าว เหลียวฟาน ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มั่นใจ คุณสามารถลาออกได้ เรื่องนี้ฉันจะจัดการเอง อย่าเสี่ยงชีวิต คุณเกาไม่ต้องห่วง ฉันบอกแล้วว่าไม่มีปัญหา ไอ้เด็กน้อย เซ็นสัญญานี้ เจอกันที่ลานจอดรถใต้ดินในหนึ่งชั่วโมง ฉันจะทำให้คุณรู้ว่าอะไรคือฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ไอ้หนูดูให้ดี นี่คือสัญญาชีวิตและความตาย อย่ากลัวจนฉีราดล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า รอเดี๋ยวอย่าลืมโทรหนึ่งร้อยยี่สิบล่วงหน้า เตรียมเปลหามสี่อัน คุณเกางั้นผมขอตรวจสอบก่อน เจอกันในหนึ่งชั่วโมง พี่สาว ศิษย์น้อง คุณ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  ฉัน ชู่ ตอนนี้ฉันเป็นพนักงานส่งอาหารเสี่ยวเฉิน เสี่ยวเฉิน ฉันไม่ได้ให้คุณไปป้องกันชายแดนหรอกเหรอ คนอื่นๆมาที่จิงไห่กันหมดแล้วเหรอ พวกที่เหลือของเฉาหลินแข็งแกร่งกว่าที่คิด นักรบป้องกันชายแดนสิบแปดคนมาแล้วครึ่งหนึ่ง คาดว่าจะมีการนองเลือดอีกครั้ง ศิษย์น้อง ศิษย์พี่คนนี้ใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งในสนามรบ ยังไม่ได้สร้างครอบครัวเลย หลังจากสงครามครั้งนี้จบลง ถ้าฉันยังไม่ตายในสงคราม ฉันอยากมีลูกกับคุณ รอเดี๋ยวศิษย์พี่ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาพูดถึง เรื่องความรัก ห้าห้า เก้าผีแห่งตะวันออก ทำไมนินจาตะวันออก ถึงปรากฏตัวในดินแดนต้าชา ก็แค่นินจาผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ หนีไม่พ้นฝ่ามือของฉันหรอก คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ วันที่สองที่เธอมาถึงจิงไห่ฉันก็พบเธอแล้ว ใช้ชื่อปลอมว่า ฉินซวงเสวีย ดูเหมือนจะมาจับตาดูเกาเสี่ยวหยุน ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจในวัตถุประสงค์ที่แน่ชัด งั้นเราสามารถจับตัวเธอ ได้รับข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับกบฏ แต่พูดถึงเรื่องนี้นะ ศิษย์น้อง เธอว่าเรื่องที่ศิษย์พี่พูดเมื่อกี้ ศิษย์พี่ นินจาคนนี้เธอให้ฉันจัดการเอง พอดีฉันต้องไปประลองที่ลานจอดรถ ฉันจะจัดการทั้งสองที่พร้อมกัน เฮ้ ฉันก็แค่อยากแต่งงานกับเธอไม่ใช่เหรอ ไอเด็กเหม็น ถ้าฉันจับได้ว่า เธอมีแผนการอะไร ฉันจะจัดการเธอในพริบตา คุณนินจา คุณถูกฉันจับได้แล้ว พูดมา เธอกับผู้หญิงที่ส่งอาหารข้างนอกนั่น เป็นพวกเดียวกันใช่ไหม อย่าเปลี่ยนเรื่อง ตอบฉันมาก่อน เธอแอบอยู่ใกล้ๆกลุ่มอ้าวหลง เพื่อจะฆ่าเกาเสี่ยวหยุนใช่ไหม ที่แท้ก็เป็นพวกเดียวกัน งั้นเธอก็ตายซะเถอะ วิชากันดาบและปืน สาวสวย อารมณ์เธอรุนแรงเกินไปแล้ว เหมือนนิสัยศิษย์พี่ของฉันเลย ระวังจะไม่มีใครแต่งงานด้วยนะ เธอพูดไร้สาระน้อยๆหน่อย วันนี้เธอกับฉัน จะมีแค่คนเดียวที่รอดออกไปได้ นินจาสมัยนี้ แต่งตัวล้ำสมัยขนาดนี้เลยเหรอ ดูพอแล้วก็ตายซะเถอะ รอเดี๋ยว คุณนินจาคุณเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ฉันไม่มีเจตนาร้ายกับคุณ ฉันแค่อยากถามคำถามสองสามข้อ พูดไร้สาระให้น้อยลง งั้นคุณก็ตายซะเถอะ นินจาระดับคุณ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อย่างน้อยต้องเลื่อนระดับอีกสามขั้น ตายซะเถอะ ระเบิดจนไม่เหลืออะไรเลย ฉันบอกแล้วว่าไม่มีประโยชน์ อยู่นิ่งๆอย่าขยับ ให้ฉันปลดอาวุธเถอะ ตอนนี้ฉันตรึงตัวคุณไว้แล้ว ล็อกพลังของคุณไว้แล้ว คุณไม่เป็นภัยต่อเกาเสี่ยวหยุนอีกต่อไปแล้ว ส่วนข้อมูลนั้น ค่อยๆสอบสวนได้ ไอ้คนเลวปล่อยฉัน อย่าขยับ ถ้าตกลงไปฉันไม่รับผิดชอบนะ คุณน่ะ อยู่ที่นี่รอฉันอย่างสงบ ได้ยินไหม ยังกล้าจ้องฉันอีก บอดี้การ์ดตัวน้อย อย่าแกว่งไปแกว่งมา การประลองของเราเริ่มแล้ว ไม้ไผ่ผอม วันนี้คุณอยากให้พวกเราสี่คน ใครส่งคุณไปสู่ทางนั้น พวกคุณสี่คนมาพร้อมกันเลย ประหยัดเวลา แกเบื่อชีวิตแล้วใช่ไหม เคยเห็นคนหญิงยโส ในเมื่อเขาพูดแล้ว ก็ต้องทำให้เขาพอใจสิ ให้เขาตายเร็วๆแล้วไปเกิดใหม่ อ่า คุณเป็นตัวประหลาดอะไร ฉันมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวอะไรเลย พวกเขาก็ล้มลงทั้งหมด เหลียวฟาน คุณฆ่าคนสี่คนในพริบตาได้ยังไง คุณเป็นใครกันแน่ คุณสูงเสมอแบบนี้ คุณมองผิดแล้ว เมื่อกี้พวกเขาสี่คนตีกันเอง คนของตัวเองตีตัวเอง ฉันยังไม่ได้ลงมือเลย ก็ล้มลงแล้ว ดูสิ ทุบตี เขาต้องทำอะไรบางอย่างแน่ๆ ไม่งั้นถึงแม้พวกเขาจะมาพร้อมกัน ก็ไม่สามารถล้มลงทั้งหมดได้ ดาวกระจายของนินจา ตีกันเองอะไรไร้สาระ เมื่อกี้ ชัดเจนว่ามีนินจาช่วยคุณ เหลียวฟาน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงมีบนพื้น นี่ ของพวกนี้ เหลียวฟาน ทำไมคุณถึงมีอาวุธของนินจา อ่า ใช่ใช่ ของพวกนี้ไม่ใช่ของฉัน นี่คือสิ่งที่ฉันเพิ่ง ยึดมาจากนินจาคนหนึ่ง ยังเถียงอีก พยานและหลักฐานทั้งหมดอยู่ที่นี่ ผมเถียงอะไรผมเถียง เฮ้คุณเก่า คุณเชื่อผมเถอะ ผมเป็นแค่บอดี้การ์ด ผมจะเป็นนินจาได้ยังไง คุณปากแข็งใช่ไหม ดี ผมจะโทรหาลุงสามของผม ผมจะดูว่าคุณจะปากแข็งไหม คุณจาง เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องรบกวน ท่านผู้พิทักษ์ ไอ้หนุ่ม ลุงสามของผมท่านมีวิทยายุทธ์ล้ำเลิศ สิ่งที่ท่านเกลียดที่สุดในชีวิตนี้คือนินจาญี่ปุ่น ท่านมาแล้ว ไม่กี่นาทีก็จะทำให้คุณตายไม่เหลือซาก คุณรอเถอะ ฮัลโหลลุงสาม ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถใต้ดินของกลุ่มอ้าวหลง จับนินจาญี่ปุ่นได้คนหนึ่ง กรุณารีบมาด่วน ลาก่อน คุณรอความตายเถอะ จือหาวหลานรัก ลุงสาม คุณมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ลุงจริงๆ นินจาอยู่ไหน ลุงสาม ก็คือไอ้หนุ่มคนนี้ ดาวกระจายนี้หล่นมาจากตัวเขา ไอ้หนุ่มเก่ง คุณสามารถหลบฝ่ามือของลุงได้ ถือว่าคุณมีฝีมืออยู่บ้าง คุณเป็นใคร กล้าดียังไงมาทำร้ายในกลุ่มอ้าวหลงของเรา นี่คือคำสั่งสังหาร ท่านคือผู้พิทักษ์ของเจ้าเมือง เคยพบผู้พิทักษ์ท่าน พวกคุณไปเฝ้าประตูเถอะ เรื่องของนินจา ให้ข้าจัดการเอง ครับ ไป ผู้เฒ่าหยุนเทา น่าจะมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ความเข้าใจผิด ความเข้าใจผิด ปล่อยเธอ ลุงสาม เข้าใจผิดแล้ว คนนี้ต่างหากที่เป็นนินจา ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ผู้ช่วยของนินจาหรอกหรือ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจ ให้ฉันจัดการเอง เสี่ยวหยุนเรากลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านฉันจะทายาให้เธอ เมื่อกี้ลุงสามของฉันทำเธอเจ็บใช่ไหม อย่าแตะต้องฉัน ถ้าเธอไม่ให้ฉันแตะต้อง ฉันจะบอกว่าเธอคือนินจา เอามือสกปรกของคุณออกไป หนุ่มสาว ทางที่ดีไม่เดิน ต้องการจะเป็นนินจา อย่าโทษข้าที่ส่งเจ้าไปเกิดใหม่ คุณจาง กรุณาให้เกียรติหน่อย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆ ชาตินี้ไม่ง่าย จำไว้ว่าชาติหน้าค่อยง่ายหน่อย ลุงสาม ฉันตรวจสอบแล้ว คนสองคนนี้เป็นนินจา คุณพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้น ยังปากแข็ง ในกระเป๋าของคุณมีแต่ของนินจา และผู้หญิงคนนี้ก็คือเจ้านายของคุณ ถ้าพวกคุณไม่ใช่นินจาแล้วใครเป็นนินจา จับได้คาหนังคาเขา วันนี้ได้ประโยชน์สองต่อ ฉันจะส่งพวกคุณสองคนไป ที่แท้ก็เป็นเพชฌฆาตที่ไม่แยกแยะถูกผิด คุณลุง คุณควรบำรุงสมองบ้าง หาที่ตาย เป็นไปได้ยังไงฝ่ามือเต็มกำลังของฉันคุณยังไม่ตาย ฉันได้ พิสูจน์แล้วว่าฉันไม่ใช่นินจาฉันเป็นแค่บอดี้การ์ดธรรมดาธรรมดาคุณพูดไร้สาระคุณโดนฝ่ามือหนึ่งทีไม่ตายนั่นเพราะคุณโชคดีไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ใช่สุนัขรับใช้ญี่ปุ่นหนุ่มน้อยใครจะรู้ว่าคุณใช้วิธีอะไรคุณใช่หรือไม่จงใจปิดบังพลังของตัวเองเหลียวฟานคุณไม่เป็นไรใช่ไหมต้องการให้ฉันเรียกรถพยาบาลไหมไม่เป็นไรคุณเกาไม่ต้องห่วงฉันจะพาคุณออกไปอย่างปลอดภัย หนุ่มน้อยถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีวิทยายุทธ์อะไร แต่คุณยังคงมีข้อสงสัยว่าเป็นสายลับ ข้าจะส่งพวกเจ้าไป
ฮึ
ข้าได้พิสูจน์แล้วข้าไม่ใช่นินจาแล้วเจ้าจะยังฆ่าข้าให้ตายอีกหรือเจ้าแก่คนนี้นี่คือวิธีที่เจ้าปกป้องเมืองหรือข้ายอมข้าผิด แต่จะไม่ปล่อยคนเลวไปในเมื่อเจ้าบอกว่าเจ้าบริสุทธิ์ ก็ใช้ชีวิตของเจ้าเป็นหลักฐานสิผู้อาวุโสยุนเทาทั้งหมดนี้เกิดจากลูกดอกอันเดียวท่านอย่าเพิ่งรีบฆ่าใครข้าจะจัดการเองถ้าเจ้าทำให้ข้าพอใจได้ข้าจะช่วยเจ้าเดี๋ยวนี้ไม่งั้นก็ตายตกลงผู้อาวุโสยุนเทาใช่ไหมงั้นเรามาวัดฝีมือกันดูกันให้รู้ไปเลยต้องหาทางปิดข่าวแล้ว พยายามอย่าให้ใครรู้พวกที่เหลือของเฉาหลินเจ้าเป็นบ้าหรือเปล่าเจ้ารู้ไหมว่าลุงสางของข้าคือใครเขาเป็นหนึ่งในสามยอดฝีมือของเมืองจิงไห่ไอ้หนุ่มถ้าเจ้าสามารถทนรับฝ่ามือข้าได้โดยไม่ตายข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปจากที่นี่